AEY on Tour ยกรถนำเข้าหรูบุกเซ็นทรัลโคราชนะคะ ทุกท่าน พี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงที่รักทุกท่านมาพบกันนะคะ กับกองทัพรถนำเข้าหรูที่เรายกมาให้พี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียง ชมกันถึงที่แน่นๆ จุกๆกันไปเลยนะคะ หก รุ่นนะคะ หก ยี่ห้อ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเรามีรถรุ่นใดนะคะ มาให้ท่านชมกันถึงที่พูดเลยค่ะ รอบนี้มากันเป็นกองทัพเลยนะคะ และข้อสำคัญมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะ เอาละค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะกับเจ้าปีศาจปลากระเบนนะคะ Corvette Stingray ซี แปด และบอกกับทุกท่านก่อนนะคะสำหรับในงานนี้ ไม่ว่าท่านจะจองที่โชว์รูม หรือจะโทรเข้าไปที่โชว์รูมและโอนมัดจำหรือจะมาที่บูธนะคะ แคมเปญดีๆแน่นอนบอกเลยนะคะ ว่าเงื่อนไขสุดพิเศษแน่นอนค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ อย่าลืมมาพบกันนะคะ และก็บอกเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ต้องขอพลังสื่อโซเชียลหลายๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เพื่อให้เรานะคะ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายและลูกค้าหลายๆคน และเพื่อนๆและแฟนคลับนะคะ จะได้มาชมกันนะคะ ที่เซ็นทรัลโคราชกันค่ะ เอาละค่ะ เปิดประทุน เอาเปิดเสร็จแล้วเหรอ รถยังไม่ เอาปิดปิดค่ะ ไม่ต้องลงค่ะ เอาไปดูข้างนู้นเลยค่ะ อ่ะนะคะ ปิดประทุนนะคะ อันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อันนี้พี่แมวนะคะ ก็มาจับจองนะคะ วันนี้เป็นคันแรกเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราให้สัมภาษณ์พี่แมว อ่าอ่าปิดประทุนหน่อยค่ะ ค่ะ บอกเลยนะคะสำหรับปีศาจปลากระเบน Corvette Stingray ซี แปด นะคะ รุ่น สาม แอล ที จัดรายการพิเศษนะคะ ส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาท และเป็นรุ่นเปิดประทุนและเป็นรุ่นท็อป นั่นคือ สาม แอล ที ใส่ชุดแต่ง แซด ห้าสิบเอ็ด มาเป็นเครื่องยนต์ หกพันสองร้อย ซีซี วี แปด สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะคะ และจัดรายการแคมเปญพิเศษนั่นก็คือดาวนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง ล้านดาวไปเลยค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้ทันทีนะคะ สีแดงค่ะ ฮะ
ไม่
กดสวิตช์ยัง
กดเลยครับ มีสายเข้า
อ่ะ นี่ไง ต้องกดแช่ อ่ะ กดเนี้ย เอาละค่ะนะคะ เปิดประทุนนะคะ รับลมชิลๆไปเลยนะคะสำหรับรถเปิดประทุนนะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะคะ อยากจะมีไว้ครอบครองสักคันหนึ่งในชีวิต เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะว่ามีรถรุ่นไหนมาบ้างไม่พลาดแน่นอนนั่นคือ Alphard และ Vellfire ซีรีส์ สี่สิบ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ แคมเปญอะไรนะคะ อันนี้ก็ประเดิมยอดจองแล้ว ขอบคุณพี่แมวนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนะคะ ก็สำหรับพี่แมวนะคะ วันนี้ก็ประเดิมยอดจองแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเงื่อนไขที่มาคุยกันที่บูธดีไหมคะพี่แมว
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
พอน้องเอ๋มาดีหมดเลย
ดีหมดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ยินดีค่ะ
และพี่แมวนะคะ วันนี้ก็มาจองเป็นรถรุ่นไหนคะ
เอาผาดค่ะ
เอาผาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอารถคันเก่านั่นคือเอาผาดคันเก่านะคะ มาเธอแลกรถคันใหม่กับเราได้ราคาดีไหมคะพี่แมว
ดีมากเลยค่ะ <chuckles>
ดีมากๆเลยนะคะ
เติมเงินอีก เติมเงินอีก พอ พอสบายกระเป๋า
อ่าสบายกระเป๋าเติมเงินอีกนิดหน่อยเองนะคะ ขอบคุณพี่แมวค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันวันส่งรถนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ เราไปชมกันต่อค่ะว่ามีรุ่นไหนมาอีกนะคะ การที่แบบว่าลูกค้ามาจองกับเราเวลาเรามาออกบูธเนี่ย มันคือกำลังใจดีๆจริงๆนะคะ ของเอกกับทีมงานนะคะ ที่บอกเลยว่ามาแต่ละครั้งแล้วถ้าเราได้ยอดจองกลับไป มันชื่นใจจริงๆนะคะ เพราะมาแต่ละครั้งเนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะและค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคันนี้เป็น Alphard ซีรีส์ สี่สิบ Alphard Z ซึ่ง Alphard นะคะ จะมีมาเป็นสองเครื่องยนต์นะ Alphard จะมีเป็นเครื่องเบนซินล้วนนะคะ นั่นก็คือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า น้ำมันเบนซินล้วนนะคะ นั่นคือ Alphard Z นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่ นั่นคือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ไฮเบสนะคะ ซึ่งเป็นแรงม้าใหม่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งถ้าเป็น Alphard ไฮบริดตัวเก่า แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า นี่คือมี สอง เครื่องยนต์แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีสำหรับแคมเปญนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าดาวเริ่มต้นนะคะ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ และผ่อนนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท แถมประกันภัยฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ส่งรถหรูฟรีด้วยสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านค่ะ สนใจทักมานะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาหากันนี่คือ Alphard นะคะ และรุ่นนี้นะคะก็คือ Vellfire Turbo รุ่น Limited ซึ่งรุ่น Limited ณเวลานี้ ไม่มีที่ไหนมีรถ AEY หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราจำหน่าย Vellfire Turbo รุ่น Limited นะคะ นอกจากเป็น Turbo ท็อปเครื่องยนต์แล้ว ยังเป็นตัว top option ด้วยและ Vellfire Limited นะคะ จะมีเครื่องเสียง เจ บี แอล ให้มูลค่าอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น ด้วยนะคะ ทุกท่านและเป็นตัวออปชั่นพิเศษสำหรับ Vellfire มี สอง เครื่องยนต์ จะมาด้วยเครื่องยนต์ Hybrid สองพันห้าร้อย ซีซี Hybrid สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และก็จะมีเป็นตัว Vellfire Turbo มาด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี Turbo สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ นอกจากออกแบบมาสำหรับ Vellfire ออกแบบมาแนวสปอร์ตแล้วนะคะ รอบนี้ยังมาด้วยขุมพลังใหม่ถึง สอง รุ่นเลยนะคะ ทั้ง Hybrid ทั้ง Turbo และในขณะที่ Vellfire Turbo นะคะ เป็นออปชั่น ทั่วไป แล้วมันมี double นั่นคือ Vellfire รุ่น Limited ซึ่งมีอีกเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้น ของ AEY Auto เราเหลือจำหน่ายอีกเพียงแค่ไม่ถึง สิบ คันสำหรับ Vellfire รุ่น Limited หมดแล้วหมดเลย ใครสนใจทักทายมาได้นะคะ ซึ่งเอมีรีวิวไว้แล้วสำหรับ Vellfire Limited นะคะว่าออปชันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สนใจยังไงทักมาเพราะวันนี้เราไลฟ์กันหลายรุ่นนะคะ เอาละค่ะมาต่อเลยค่ะว่ามีเป็นรุ่นไหนค่ะ และข้างหลังเรานะคะก็คือรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะคะอ่า Volkswagen ไอ ดี Bus นะ และ เอส ยู วี Mustang Mach-E นะคะ นี่คือทั้งสองคันคือรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจัดรายการพิเศษด้วยนะคะทุกท่านสำหรับคันนี้นะคะเป็น Volkswagen ไอ ดี Bus ทั้งสองรุ่น ส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาทนะ อ่ะ หนึ่งล้านนะคะ Volkswagen ไอ ดี Bus นั่นคือรถตู้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าตัวแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และถ้าชาร์จเต็มถังนะคะ จะวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะสำหรับ Volkswagen ไอ ดี Bus นะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับใคร เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่อยากขับขี่แบบไม่เหมือนใคร และอยากได้รถพลังงานไฟฟ้านะคะ สีเหลืองมะนาวและภายในก็เป็นทูโทนมะนาวนะคะ และข้อสำคัญสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากลดไปเลย หนึ่งล้านจาก สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น นะคะ ลด หนึ่งล้านเหลืออยู่เพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น เอาไปเลยค่ะ ผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานอีก สี่สิบแปด เดือนนะคะ พร้อมประกันภัยฟรี หนึ่ง ปี บอกเลยแคมเปญดีๆจัดรายการเพียงรุ่นละ หนึ่ง คันเท่านั้นสนใจทักมา และใครที่อยากได้ รถ เอส ยู วี เป็นรถพลังงานไฟฟ้านะคะ ขอแนะนำค่ะ Ford Mustang นะคะ Mustang Mach-E ค่ะนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของเรา เป็นรุ่น Extended Range นะคะ เป็น เอส ยู วี ขับนะคะ เป็นตัว เอ ดับเบิลยู ดี นะคะ ก็คือขับ ยู วี เอ่อ เอส ยู วี ด้วยนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับลุยนะคะ และแรงม้านะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ อ่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าชาร์จเต็มถังนะคะ วิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนั่นเองค่ะ ตัวนี้ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟด้วยนะคะ กรณีที่ขับนะคะ ขับขี่ถ้าเต็มถังนะ ตกกิโลหนึ่งเนี่ยเสียค่าไฟถ้าชาร์จที่บ้าน สามสิบ สตางค์ แต่ถ้าชาร์จตามสถานีชาร์จไฟตกกิโลละประมาณ หนึ่ง บาทนิดๆ ทำไมถึงรู้ เพราะว่าเอมีใช้อยู่คันหนึ่งอยู่แล้วนะคะ หนึ่งคันนะคะ ซึ่งเอก็คำนวณจากการใช้งานจริงนะคะ ก็พูดเลยค่ะว่ามันเป็นรถที่แบบว่า หรู แรงและประหยัดค่ะ และข้อสำคัญนะคะ คันนี้ลดไปเลยคันหนึ่งล้านจากราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท รถหนึ่งล้านเหลือเพียงสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ และข้อสำคัญคันนี้นะคะ ดาวเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้อยู่ที่เดือนละ สี่หมื่นเก้าพันสาม บาทค่ะ แถมประกันภัยฟรีหนึ่งปี จัดรายการเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น พี่น้องชาวโคราชอย่าลืมแวะมาหากันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกท่าน และคันนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าจัดรายการนะคะสำหรับ Cayenne นะคะ Facelift นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจัดรายการแล้วขายดิบขายดีมาก เหลืออีกเพียงให้จับจองอีกเพียงแค่สี่คันเท่านั้น นั่นคือเหลือสีดำหนึ่งคัน สีเคยอนหนึ่งคัน และสี Arctic Grey อีกสองคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนั่นคือรุ่น Lightweight Lightweight เนี่ยจะเป็นตัวที่น้ำหนักเบากว่าตัวรุ่นปกติถึงมากสุดถึง สามสิบ กิโลขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ใส่นะคะสำหรับคันนี้ราคาพิเศษคือตอนนี้เราเหลืออยู่เอ่อเป็นตัวออปชั่นแน่นออปชั่นเต็มและรถของเรานะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าประกอบจากทวีปยุโรปมาทั้งคันนะคะ งานเนี้ยบงานดีนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าปัญหาจุกจิกไม่มีเพราะที่ผ่านมาก็คือส่วนใหญ่รถที่มาจากทางทวีปยุโรปไม่เคยมีปัญหาใดๆเลยนะคะ คันนี้ เป็นตัว Lightweight และออปชั่นแน่นๆ ท่วมๆทะลักและสีพิเศษค่ะมาดูเลย อันนี้เป็นสีอ่า Arctic Grey นะ สวยงามมากเฉพาะสีนี้ก็หลายตังค์นะคะ เฉพาะออปชั่นคันนี้ที่ใส่ลงไปเนี่ย Lightweight เป็นรถรุ่นที่แพงกว่า Cayenne รุ่นปกติอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Lightweight แล้วก็ใส่ตัวออปชั่นมาแบบแน่นๆทะลักนะคะ sport package design รอบคันนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบสอง ค่ะ ลาย จี ที นะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Black High Gloss นะคะ ชุดแต่งนะคะ สีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้นะคะตัวกระจกข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คิ้วขอบนะคะ ขอบต่างๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ หลังคาเป็นคาร์บอนค่ะ ซึ่งหลังคาคาร์บอนตัวนี้มันจะทำให้ตัวรถนะคะ น้ำหนักเบาลงไปเยอะนะคะทำให้ในเรื่องของอัตราเร่งรถยนต์นะคะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของการทดเกียร์เวลาขับขี่จะแซงจะเชนอะไรต่างๆนะคะ มันจะทดเกียร์ให้เร็วมากขึ้น และทำให้รถเนี่ยออกตัวดีกว่ารุ่นปกติค่ะทุกท่านนะคะ และออปชั่นข้างในนี่โอ้โหสุดๆเลยขอกุญแจหน่อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมกันได้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่เลยค่ะเอามาชมเลยค่ะอ่าแค่เปิดออกมาก็พูดเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวแพ็คของเขานะคะ เป็นตัวแพ็คของอ่า Lightweight นะคะ Lightweight Packing นะคะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะ สิบแปด way ค่ะ ค่ะนะคะ โลโก้นะคะอ่าไฟสองพื้นนะคะ แล้วก็โลโก้ฝังหัวหมอนนี่คือรอบคันและข้อสำคัญนะคะ รถเราจะมี Exhaust Mode ทุกคัน ซึ่ง Exhaust Mode ก็คือตัวปรับเสียงท่อนะคะ ปรับเสียงท่อแบบว่าขับแล้วอยากจะให้รถมันดังบั้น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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือปรับเสียงท่อนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ นี่ให้ชมหอมปากหอมคอเนาะนี่ก็คือตัว Black High Gloss นะคะ ชุดแต่งนะคะอ่าตัวนี้สีดำนะคะตัวนี้สีดำนะคะ นี่ค่ะคือสีดำหมดนะคะ นี่ก็คือ Black High Gloss นะคะ ทุกท่านราคาดีด้วยนะคะสำหรับ Cayenne นะคะ ส่วนรถเป็นล้านนะคะ จัดรายการนะคะ เหลืออีกเพียงแค่สี่คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยท่านใดสนใจนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงที่รักทุกท่าน AEY on Tour ยกรถนำเข้าหรูโบกเซ็นทรัลโคราช วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ อย่าลืมมาพบกันนะคะ ทุกท่านและใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับอยากเจอเอนะ เอบอกก่อนนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เอไลฟ์เสร็จเอก็จะกลับกรุงเทพแล้ว เอจะมาอีกทีหนึ่งคือเสาร์กับอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอจะเอเข้าบูธช่วงเย็นๆนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าสามารถที่จะมาจับจองกันที่นี่ได้เลยนะคะ มีเซลล์มีฝ่ายขายดูแลอย่างดี แต่วันส่งรถเดี๋ยวไปส่งมอบให้กันถึงที่เลยค่ะ ตัวเองมีภารกิจค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่จันทบุรีนะคะ ทุกท่าน สนใจโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แอดไลน์ at AEY Auto วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ